สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนกจะมาแนะนำไม้ฟอกอากาศที่ปลูกในน้ำได้ค่ะ นี่คืออเมซอนใบด่างค่ะ เป็นอีกหนึ่งไม้น้ำนะคะ ที่เลี้ยงง่ายและโตไวขยายพันธุ์ง่ายด้วยนะคะ และยังสามารถช่วยฟอกอากาศได้ด้วยค่ะ ต้นอเมซอนด่างหรือว่าบัวอเมซอนค่ะ การปลูกนะคะเราสามารถใช้ดินที่ปลูกบัวได้เลยนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะนกปลูกในอ่างปลาค่ะ อ่างปลาเล็กๆนะคะ ก็ยังเติบโตได้ค่ะ ใส่ดินบัวเนี่ยไปเพียงแค่1 ใน 4 ของอ่างเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะ การเลี้ยงการดูแลง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะคะ เพียงแค่เราเติมน้ำให้เต็มสม่ำเสมอนะคะ อย่าให้น้ำ ล่นลงไปเยอะนะคะ สิ่งที่นกชอบอเมซอนด่างหรือว่าบัวอเมซอนนะคะ ก็คือปลูกในน้ำได้นะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องบำรุงอะไรเขามากค่ะ เพราะว่าเราปลูกในน้ำที่มีอ่างปลาหรือว่าเป็นอ่างปลานะคะ ปลูกเหมือนบัวได้เลยค่ะ จริงๆแล้วพืชชนิดนี้ ไม่จำเป็นต้องโดนแดดมากๆนะคะ สามารถเลี้ยงแบบรำไรรำไรหรือโดนแดดสักประมาณ 2 ชั่วโมงต่อวันได้เลยนะคะ ตรงที่นกเลี้ยงเนี่ยแดดประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ แดดแบบรำไรภายใต้ ร่มไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ค่ะ การขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ขยายพันธุ์โดยการใช้ไหลของเขาค่ะ ไหลของเขาจะเกิดตรง ดอกค่ะ ดอกเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ดอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือดอกตูมนะคะ ดอกที่ยังไม่บานค่ะ เมื่อดอกตรงนี้บานนะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นไหลแล้วก็เกิดรากตรงใต้ฐานดอกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงที่นก ปล่อยให้เกิดไหลนะคะ แล้วก็เกิดเป็นต้นใหม่นะ เดี๋ยวดึงขึ้นให้ดูค่ะ นกจุ่มไว้ในน้ำค่ะ ยังไม่มีเวลาที่จะ นำไปแยกนะคะ เพื่อนๆดูนะ นี่คือไหลค่ะ ไหลที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ นกจุ่มน้ำไว้ก่อน รากเขาก็จะงอกแบบนี้ เมื่อเรามีเวลานะคะ เราก็ตัด กิ่งนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปปลูกในดินบัวค่ะ ดินที่ปลูกบัวนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ จุ่มไว้ก่อนนะคะ ยังไม่มีเวลาปลูกค่ะ ก็เราจะได้ต้นใหม่เพิ่มเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นที่เกิดจากไหลนะคะ จะเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อเรามีเวลาขยายนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่เพิ่มอีกหลายต้นเลยค่ะ ประโยชน์ของต้นนี้นะคะ ใช้ปลูกเป็นพื้นที่สีเขียวได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ บ้านแบบมีพื้นที่น้อยนะคะ อยู่ในคอนโดนะ ก็สามารถปลูกพืชชนิดนี้ได้ นกจะบอกให้ว่าสวยมากๆนะคะ นอกจากเป็นไม้น้ำแล้ว ต้นนี้ยังเป็นไม้ด่างด้วยนะคะ ไม้ด่างก็คือไม้ที่หายากค่ะ นี่นะคะ เลี้ยงให้ใบสวยอย่างนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเพลี้ยนะคะ เพลี้ยแป้งนะ ให้เราหมั่นสังเกตใต้ใบนะคะ อาจจะมีเพลี้ยแป้งเกาะอยู่ หรือว่า ตรงข้อของไหลนะคะ ตรงข้อตรงนี้นะคะ ก็จะมีเพลี้ยแป้งให้เราพยายามดูบ่อยๆนะคะ รูดออกนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องกัดกินลำต้นนะคะ พวกหนอนผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็อันตรายต่อใบของเขาค่ะ เห็นไหมคะ หนอนผีเสื้อเนี่ยจะเป็นหนอนที่กินใบแล้วก็ห่อใบกับลำตัวนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะบินหนีไป เราจะไม่เห็นตัวเขา แต่เวลาเราพลิกออกมานะคะ เราจะเห็นตัวของเขาเนี่ยห่ออยู่กับใบแห้งๆนะคะ เกาะนั่นคือหนอนผีเสื้อเราดึงออกได้เลยนะคะ หมั่นดูค่ะ ใบจะได้ไม่เป็นรูแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นพืชอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่นกแนะนำให้เลี้ยง ในบ้านที่มีพื้นที่น้อย แล้วก็คอนโด ระเบียงคอนโดเนี่ยเพิ่มพื้นที่สีเขียว แถมยังเลี้ยงปลาได้ด้วยนะคะ การเลี้ยงปลาก็จะช่วยให้อเมซอนของเราเนี่ยได้ปุ๋ย โดยอัตโนมัติเลยค่ะ เราไม่ต้องเติมปุ๋ยให้กับ ต้นอเมซอนด่างของเราเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้ใบฟูใบใหญ่ก็สามารถใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยบัวได้เลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยไม่ได้ให้ปุ๋ยใดๆนะคะ ใบก็อาจจะยังไม่แบบโตมากนะคะ แต่ก็ถือว่าสวยแตกหน่อแตกไหลได้นะคะ ส่วนตัวนกคิดว่าเป็นพืชให้สีเขียว ปลูกในตัวบ้านได้ ปลูกในร่มลำไรมากๆได้นะคะ แล้วก็ ทำให้เราสบายตาเวลาที่มองนะคะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะในการปลูกนะคะ ใครชอบเลี้ยงปลาก็สามารถนำปลามาเลี้ยงได้ในอ่างเล็กๆนะคะ ไม่ต้องอ่างโตก็ได้นะคะ ปลาที่นกเลี้ยงก็จะเป็นปลาหางนกยูง ปลาสีสวยๆนะคะ ปลาสี สวยๆ สีสันสวยๆเดี๋ยวนี้ ก็เยอะแยะให้เราเลือกเอามาปลูกในอ่างบัวแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะหามาปลูกหามาเลี้ยงนะคะ ไม่ต้องซื้อต้นโตแบบนี้ก็ได้นะ ซื้อต้นเล็กๆค่ะ เพราะว่านกเองเนี่ย2ต้นนี้ได้มาจากต้นเล็กๆต้นเดียวเท่านั้นนะคะ ต้นเท่านี้ค่ะ ต้นเท่านี้เลยค่ะ ต้นเท่าไหร่แบบนี้เลยนะคะ ที่นกได้มาคือต้นเท่านี้ เลี้ยงเพียงแค่ประมาณ 5-6 เดือนค่ะ เนี่ยค่ะ นกนำมาเลี้ยง 5-6 เดือนนะคะ ก็ได้ 2 ต้นนะคะ อันนี้นกเอามาแยกออกเป็น2ต้นแล้วนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกไปหาซื้อตามตลาดต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนกทิ้งลิงก์เป็นร้านค้าออนไลน์ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมอาหารให้ปลาของเรานะคะ ปลาเนี่ยก็จะขับถ่ายมูลออกมา ก็จะเป็นอาหารของพืชน้ำค่ะเพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นปลาสีสวยที่นกซื้อมานะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube wichulada houseplant ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ